แม่บังเอิญไม่มาใช่ไหม
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามเช้าๆพี่น้องเนาะ
อ้าว
มื้อนี้ก็มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
อะไรยังไงนะเอาให้นี่
มา หันสีเขียวว่าสิมามุงคอกไก่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิสาน
มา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 อีหลา ดีไม่เอาตัวสีมันนี่
ต่องานให้สำเร็จพี่น้องเอ้ย มาแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
ยำโลดยำกิโลบูกินน้ำมันนะ
ยังบ่ได้เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ต้องกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องเพิ่นว่า
อืม
ต้องเติมพลังก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดีน้อง
ไปจ้าปลาลูก
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ถูกยังลูกถูกยังเอ
เอ
อ
โอ้เก่งแท้นี่
อ จอน้องด้วยนะ
เอายาขึ้นมาดีๆยาขึ้นมาดีๆ
เก่งแท้
เออ
ยามาดีๆเออ
อืม
ลูกได้ยืนอยู่
แล้วเก่งเด้
อ่ะนั่งนะพอนั่งนะพอ
อ
มามานั่งพอมานั่งน้ำพอมา นั่งน้ำนั่งน้ำพออึ๊บ
เอามาขอสิเอา อันนี้มาตั้ง เออ
เออ
เก่งอีหลีผู้
อย่ามาเลยนะนะเขาเลย
แล้วกินปีกเป็ดอีกแล้วก็ได้โอ
กับ้ข้าวก็มีปลาเผาพี่น้องปิ้งปีกเป็ดแล้วก็ไฮไลท์ก็คือมกหน่อไม้
พี่น้องเบิ่ง หมกหน่อไม้เนาะแนวแซ่บพี่น้อง
ใส่ใส่ผักสังบ่
ไฮไลท์ตรงไหน
หน่อ
บ่มี
ก็คือมันวิ่งมองอยู่
ไม้
ไฮไลท์ตรงตอนกินเหรอ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวเช้าน้องกัน
ไฮไลท์ตรงตรงกินนั่นแหละ ไฮไลท์สุดๆก็คือหมักพริก
ผู้สุคนพี่น้องเอ้ย
ปลาปิ้งปีกเป็ด
มันไม่สุดไฮไลท์ที่สุด
สิมามุงขอไก่ได้เช้าพี่น้องเนาะเพื่ออยากให้แล้วพี่น้องเอ้ยสวยมาผัดแดด
คืออะไร คือปลาบ่ อ่าคือปลาเหรอคือปลาบ่
วิ่งเยอะ
สวยมามันแดดแน่นอนวันนี้
อ้ายยังบ่ตื่นว่ะ
ตื่นแล้วของเราอยู่เปรย์
นอนอยู่ปีอยู่เทิง
ชอบเปลี่ยน
ลายังเอาบ่
อ๋อนี่แหละคุณ
เอาก็ใส่ตีบเดียว
ตั้งขาตั้งกล่องก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
อ๋องาม
เนี่ย
งาม
หาพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งมาตั้งกล้องก่อนโอ้
อืมลูกตุ่มนะ
อืมไปชิงานกี่ไร
ท่านผู้ชมก็ได้
ลาจะกินกับยังจะพอให้พอจะกิน
จีบ นี่เห็นแล้วพี่น้องเนาะบัดนี้
ไปเอาที่เขามาโจมเลย
น้องน้ำกินให้อิ่มเลยเด้อน้องน้ำเด้อ
ตกใส่มือไฟมันรถ
ไม่อิ่ม
เอ้าทำไมอ่ะ
กินแล้ว
มากินให้อิ่มนะ
กินให้มัน
อ้าวมัวเดียว
ลุงมามา กินข้าว ก่อนสิเฮ็ด
สีขาวครับเติมพลังครับ
เกิดตรงกินตรงไหน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นมาลุกขึ้นมา
เด้อครับมาเด้อ เติมพลังก่อนครับผม
นี่แหละตัวผมมันเสีย
ครับนี่เตี๋ยวแซ่บเลย
นั่งเนาะ
ต้องลง
นั่งเยอะ อืมมาคาลุงกระเป๋า
ทำเองบอก
บังเอิญดำ
แม่บังอ่อนทำ
ไปเสื้อผ้าตากสิ รดน้ำต้นไม้
อ่ะคือเติมพลังก่อนครับจังหน่อยเดี๋ยวมันสิสวยได้เกินได้นี่
เร็วๆก่อน อืม
เพื่อสีแล้ว
มาลุงขึ้นมา
เอาเลยเอาก่อนเลยไปสบายเลย
อ้าวพี่น้องเลย
ทำกาแฟเมื่อกี้เอง
อ่ะกินกาแฟเลย
อืม อาจจะขนมปังขนมปังอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
เอามาลุงขึ้นมา
อืมลุงมา
มามามา
อืม
กินลูก
มา
เอิ้นลุงกินข้าวเออแง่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 ป่ะวะ
ครับมามานะเก่ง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 โอ้ยได้ใหญ่กับเขาแค่นี้
มามามา
โอ้เอิ้นลุงกิน
โอ้ย
นี่
ข้าวก็เป็นพี่น้องเอ้ย
ไปกันไปกัน
ไหนลุงกินน้ำ
ไปกัน
อืม
แน่
แหม พี่ให้น้องคน
ว่าเหมือนกันไหมเลย
อืม
ทำอึ๊บเอาคือเอาติ๊บเข่าออกไปข้างนอก
อื
ยกกันไปได้หน่อยลูก
ม
เบิ้งเอาเอาฟางออกข้างนอกลูกเออเอาติ๊บมันเข้ามาใน
อืม
โดยโอเค
ยกกันไปได้จ้ะขอยังจงให้ไปกิน
สวัสดีพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจกเอาลอกลูก
อ่าดูสิ
จกเอาโดยนี่ได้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 นี่
กินบ้านจะเอาลูกไปเลี้ยงเลย
นี่มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ร้อนเลย
เอ้ย
โอ้เก่ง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 
จ้า
บอดาบอดาได้เอาเงินมินนี่มาด้วยไหม
แม่มันนี่
เงิน
เงินมินนี่
เงินไม่ได้เอามานะบ่าวไม่เห็น
ก็ไม่ได้กิน ใน
ยังไงก็ไม่ได้กินสิ
อืม
ให้มินนี่ยืมตังค์พี่น้ำหน่อย
อืม
แม่อยู่เหรอสิบสองพัน
เอ้าพี่น้อง
โอ้ยที่ได้เงินสิบสองพัน
นี่ได้เงินจะคิดสองพันนะ
หลักไปอีก
เฮ้ยน้องพี่พี่น้ำได้ตังค์เยอะต้องให้น้องมินนี่ยืม
อะไร
ต้องแบ่งให้น้องมินนี่ด้วย
ไม่หนูเหลือตังค์แค่เจ็ดร้อยสี่สิบเองมินนี่เหลือตังค์ มินนี่ยังอยู่หนึ่งพันกว่าเลย
โอ้โห แสดงว่ามินนี่ได้เยอะกว่าพี่น้ำเนี่ย
บ่ได้หนึ่งพันนะลูกแอนนอกเอาให้เจ้าสองร้อย
อืม
แล้วก็ได้เท่าไหร่
บันปันเถากันดิให้ไอเทนร้อยหนึ่ง
รวมกันเป็นเท่าไหร่
เอาจ้ะ
ได้คนละเก้าร้อยเนาะ ได้คนละเก้าร้อยนิด
อืม
โอ้อร่อยดิ
ๆเลยเท่ากันหมดเลยสามพี่น้อง
คุ้มบ่
โอ้โห
ว่าหมอน้องหมอได้เวลาหลายหมอตักได้หลายเด้
เออ
ลุงก็เลยให้แบ่งเอื้อยกับอ้าย
ให้แบ่งเรื่อยวะ กินแล้วกัน
ยังยัง
วางก้างระวังก้าง
ยัง
ตอนนั้นพี่เทนตัก
โอ้ต่อแถวต่อแถว
ตักได้แค่ยี่สิบบาทนี่หน้าบูดเลย
อืมโอ้ย
ต้นน้ำแห้งบ่ได้
คอนเทนต์พี่เทงสร้างคอนเทนต์
เป็นแค่แผนพี่เทนบอก
เป็นแค่แผน
จะให้น้องแบ่งให้
เดี๋ยวให้น้องให้เยอะ
ใช่
ลูกรัก
แต่หนูตักได้แต่แบงค์ยี่สิบเลย
อ่ะทำไมหนูหมานแต่บางยี่สิบ
ๆนะ
พอก็คือกัน
นะ นะครับ ไปตรงนี้แค่เอาไปเถอะ
น่าจะเป็นพี่เทนนะที่หมานแบงค์ร้อยหรือเปล่า
เอาแค่มา
เรียนรอบแรกโอ้ได้เยอะนะเลยคน
แม่ไปแฟนนำมันจะมานั่งบ่ได้
ไอ้น้ำอะไรไปแทนบ่
ไม่ได้
อืม
แม่สิอายกับน้อง
มันมีแค่สอง
มีสองใบปอน
ไม่ใช่
หลายใบอยู่นะ
ยังไม่เหลือไม่ได้เลย
อ่า
ขี้มูก
วางคุกแจวนะ วางคุกแจวนะ
ขี้มูก
โอ้โห มันแล้วคนมันเท่ ไวๆหน่อย
เจ็ดไอ้พ่อ ไอ้แม่ไม่ไหว
ยืนนะ บัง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 ก่อนบังก่อน
เจ็ดร้อย
ไอ้แม่ไม่ไหวนะ
โอ้ยเนาะ
อ่า เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ว่านี่ ว่าคือมันมีขี้มูกมันถกขี้มูกออก
ระวังระวังระวังหัวมกใจมกหน่อยด้วยแห้งเลย
ไปอยู่กับไม่มีเขียวไว้
หัวมกใจมกหน่อยด้วยแห้งแหละ
อันนี้น้องกัดแต่กัดไม่เข้า
จริงเอาเลยเด้อจริงเอา
เอาเอา อืมอะไรยังไหม อ้าว นี่ อ้าว อ่าดึงเอาเลยน้องน้ำนี่
ไม่มีให้ถึงสองพันตังหนูไม่ได้อยู่กับหนูที่ไหน
อ่าอ่าน้อง
จะให้บ่ฮ้อนมาให้
ตังหนูอยู่กับ
เอ้า หล่นลงแล้ว
แม่
ได้แม่หนูมาแล้วน่ะ
อืม
อ่า
โอกาสมาถึงแล้วเรา
อืมโอกาสมาถึงแล้ว
น้องน้ำจะเลี้ยง โซดา
ไม่ มินนี่บอกว่า วันพรุ่งนี้อ่ะจะ จะจะจะอะไรไม่รู้
พาไปเที่ยวหรือเปล่า
ไม่ใช่ มินนี่บอกว่า
เดี๋ยววันปัง กินข้าวเด้อ
มินนี่ลืมอีกแล้วอ่ะ
อ่า
อาชี
เอาใช่ยังก็ได้บ่
กินไปกินไปเห็นไป โอ้ยจี้น้องจี้
เอาเล็กสุด ฮะ เอาเล็กสุด เอานี่
อืมให้มัน
บ่ไล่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 
ตามนี่สีอาหาร
ร้อยน้องตำยังกับเจ้าล่ะ
ทำยัง
ตำยังกัน
ถูกไหม
น้ำพรคิวน้องแดง
มันก็รีบชนกัน
น้องแล้วเอาหัวนี่เลยมินนี่
มาเด้อมาเด้อ กินข้าวก่อนนะวันนี้
ครับป้า
มันนั่นมันนอนรอเป็นชั่วโมงแล้วนะ
ป้า
เออเออป้ากินข้าว
เออนะกินข้าวเร็ว
มัม
แซ่บบ่
มามามาเออเออป้ากินข้าวกับเบน
เจ็บบ่ เจ็บนี่นี่ เฮ็ด
เฮ็ด
บ้า
แท็กคันแถม แท็ก
แท็ก
เออ
กินกิน
อันนั้นแรกนะ มา แรกเดียวเดียวนะ
อ่าชั่วโมงน้ำมันแม่บังอ่อนนะ
มึงทำไมแม่มึงออน แท็กได้ฮะ
ว้าว
แท็กกับเอื้อยได้ฮะ
แท็กที่ดังก่อนหับโปรตีนนะ
โอ้ย
แท็กแท็กแท็ก
กินข้าวเยอะๆน้องน้ำ
อืม กินเยอะพี่น้ำบอกมึงไง
อีดำน่ะขึ้นมานะฮะกิน
เนื้อปลา
ก็ได้โอ้อาหารบริกิปากกินไปกินเด้อ
อ้าวน้องเนมนี่
เดี๋ยวลงมาทำเนี่ย
นี่ของน้องน้ำอ้าวกินค่ะ
ได้กี่คำแล้วน้ำ
อ้ำ
ไม่รู้ไม่ได้นับ
หอดอยู่แล้วประมาณเจ็ดแปดค่ำเนาะ
ให้กินเลย
เนี่ย
กินได้เติม
หาคำน้อย
อืมเขาจะ
อืมมีคำโตๆเลย
น้อย
ใครมีเงินก็ซื้อกินเองอันนี้ บอกได้มันบอกได้มินให้แม่ไปเบิ่นแหละ
อืมเงินสิบสองพันกีบได้ยัง
แล้วแต่แล้ว
เฮ้ยอีตัวซื้อไปแล้วเนาะเฮ้ย
เออน้องหัว
อืม
เอ้ยน้อง
ควร อ้าว
ทำไมไม่เก็บเงินไว้กับ นะ
เอาเริ่มเรียนกินข้าวเลยครับเด้อ
หน้าบูดมันกระตูดใจ
มา
น้องบอกว่า ก็เข้ามาหน่อยติ๋ม
กินข้าวเด้อ
น้ำบุญมันกระตูดใจบอกขึ้นมามาขึ้นมา
พูดแท้ให้เมียจกข้าวให้กิน
พอแล้ว
ไอ้บ่
อีกคำหนึ่ง
พอละ
พอแล้ว ไม่เอาพอแล้ว
วันนี้วันที่
กินแล้วแม่มาแล้วแม่
วันนี้วันที่เขาเจ็ดบอก มันที่ห่อนแห้งมันเห็นบอกออก
วันนี้อ่ะเดี๋ยวเราต้องรีบทำนะวันนี้ ให้มันเสร็จข้างบน หลังคานะ
เอาลงมาแล้ว
เดี๋ยวข้างล่างค่อย
เย็นเจเทพเลย
ว่ากันใหม่
เจเทพถือแล้ว
ตื่นแล้ว
มามันมาบ่
นั่งเขามองเขาอ้างข้างเขาให้จ้ะ
ฮะมันไม่ชอบ
มันมาเด็กบ่
อืม
อืมชอบกินปลาเนาะ
แจ้งแล้ว
กินปลาเลย
จะได้ฉลาด
มันไปแล้วใคร
อ่ะกินเราดิกินชอบ
เอา เราหลุดไป
น้ำน้ำ
เจ๊ดำเข้าไปบ่
เนาะทุกข่อยมานะทุกข่อยมานะตีหนึ่ง
เจ๊ดำลงมานอนพุ่นบ่
ยังจุบนยังยังอยู่
มึงมึงหมุนทางนี้ลูกทางนี้มันเห็นได้
มันไปลง <coughs> ลงใส่
จะได้ที่ไล่หลังทุกข่อยมาทุกข่อยมานะประมาณเกือบตีหนึ่งฮะ
มันไปลงใส่ มันไปลงใส่
ก็เต้นอยู่หน้าห้านเลยเจ้าเอื้อยกับแม่รอนน้องดำแล้วก็ลุงสี่คน
เราบริสุทธิ์
อืม
มาถิ่นไทย
เอาก็ยาวเลยหน้าห้านแล้วไปหอดแล้วก็ได้
ม่วนเนาะ
ม่วนอยู่
จ้า
เอา
ข้าวบอก
เละนะ
มีหนังปลา
ปลามันกลมได้เถอะ ไอ้บ่เขา
ผมยังเอาบีมา
ผมเอาไม่ขมหรอก
กินปะ
โอ้ย
เอาได้ไหมกินปลาน้อง
อายุอายุ
กินปะ
เอาขึ้นมา
เดี๋ยวมันขึ้นทางไอ้บ่าว
เอาเส้น
ขึ้นไป
คนมาข้างมาก่อนระวังแก้วใช้เรื่องมือนะ
น้ำแหวนเส้นกินบ่ โอ้บ่แพงเขา
แพงเส้นมา แพงว่ะ
มีแต่ฮือก็ฮือ ได้แต่ฮือ
แพ้อายุ อายุ
แพงกับมิ้นอยู่
อยู่ให้ป่าเอออยู่ประตูให้ป่า
แพงกับมิ้นอยู่ว่ะ
แพงเส้นบ่
กิน โอ้
บ่บ่
กินไหมลูกกินปลาอยู่ฮะ จับปูมาแกะ
อ้าว เก่ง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 
อ้าวปูมาแกะไง
แซ่บมากเลยพี่น้อง
อารมณ์ไปไหน
เจ๊ดำปกติมาบ่ผ่านนะมันคืนมาเหมือนเอาหลาน
โอ้ลองจำเจียว
แล้วมันยังมานั่งจะว่ายังขึ้น
มาเหมือนมัน
พักผ่อนเร็ว
แพงแพงลูกแพงแพงแพง
ฮะต้องตูดเนาะ
เป็นไง
ลองสี่ลูก
เชื่อ
นี่เอาไปอ่ะ
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดี
กินข้าวเด้อ